รู้สึกว่าแบบมีแรงโน้มถ่วงทำอะไรอ่ะ เอาภูมิยังไงภูมิจะอ้วก อย่าดมไหมลูก ป้าอย่าดมในกระเป๋ามี เขาจะมองเราใช่ป่ะ เราจะเดินไปทางไหนเขาก็จะมองเรา แค่หาสีสีก็เจอก็ได้ หรือถ้าจะ challenge หน่อยก็คือต้องไล่จากเหลืองเขียวฟ้าแดง ภูเก็ตแย่แล้ว ภูเก็ตอยู่เฉยๆ เรากำลังจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน ราคาแพงมาก มือสั่น คนละ9คนละ945ไม่ใช่แค่900ธรรมดา945 ดอลลาร์นะ คูณ20
เด็กก็ไม่มีเว้นเลย
เด็กก็ไม่เว้น Morning ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วานากะ ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าแผนเราจริงๆ เราจะไปลอยพีคเป็นจุดที่แบบไฮไลท์มาก ทุกคนต้องไปป้าก็อยากไปมากเลย แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเตรียมตัวจะออกจากบ้านฝนมันก็ตกเราเช็คพยากรณ์อากาศก็น่าจะฝนตกทั้งวันแล้วยังไงดีเราจะไปไหมจะรู้ว่าเราจะต้องไปไหมเดี๋ยวว่ากัน
ภูมิ ไปไหมล่ะแดดจะเริ่มออกแล้วบูบูไปเลย
ไปไอ้นี่ก่อนไปถ่ายต้นไม้ใน lake ก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว แล้วตรงนี้ก็มี campground ตรงนี้นี่
เราจะไป Waterfall Creek
โอ้น้องหมา น้องหมาดูแข็งแรงอ่ะ ไม่เราจะไปดูต้นไม้ก่อน น้องต้องไปดูต้นไม้ ใช่ น้องว่ามันแปลกไหมล่ะ ต้นไม้มันถึงขึ้นโดดเด่อยู่อันเดียวอยู่ตรงเนี้ย แปลกนะ
นี้
มันมีชื่อเสียงมากเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวเขามา
นี้
มีคนมาถ่ายรูปเหมือนเราเยอะมาก
ไม่เรียกว่าเยอะหรอก
อ้าว <laughs> เยอะ
หมายถึงว่า พอจะเยอะของเขาแล้วแหละแต่ว่า
เยอะ
สบาย
ตั้งแต่เรามานิวซีแลนด์เราเห็นคนที่มันอยู่กระจุกกันเยอะอย่างนี้เหรอ ตอนนี้เรามาถึง Puzzling World แล้วที่ตอนขามาเราผ่าน จะบอกว่าวันนี้ดูดิฝนตกอีกแล้วทุกคน ควรจะไปหรือเปล่าลอยพีคจุดที่เราแบบอยากไปมาก เพราะว่าสามาแล้วว่าดี แต่ว่านะทุกคนเขาบอกว่าวันนี้มันแบบเหมือนมีพายุก็ ไม่ควรไป เนี่ยฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยโปรยปลายมาก เด็กก็คือยังสนุกอยู่ฝนตกทั้งวันแล้วตรงนี้มีอาหารด้วยอ่ะจะเล่นหรือจะกินก่อน
These are just your tickets today.
นี่
And I'll also quickly tell you just that every
Thank you
Thanks, guys. Have a great time.
นี่นะคะกีก็อธิบายกันไป แล้วก็อันนี้เป็นค่าตั๋ว อันนี้เราซื้อ Family Pass ผู้ใหญ่2เด็ก2 85ก็คือเล่นได้ทุกอย่างเลย โอ้ เค กำลังทานอาหารกันก่อน เติมพลัง เราน่าจะอยู่ยันเลิกอะ5 โมงเย็นอะมีหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปรอชมกัน จริงๆ ก็คือมาหลบฝนนั่นแหละ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ว่ายังกินข้าวไม่เสร็จ ข้างในเขาจะมีโต๊ะไว้ให้เราเล่นเกมต่างๆด้วย แล้วก็มีที่ซื้อของเป็นของเล่นแหละเนาะ แล้วก็มีอาหารด้วย อาหารที่นี่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เยอะนะ เป็นพายแต่เหมือนเป็นอารมณ์แซนด์วิชอะเนาะก็คงกินเหมือนร้านข้าวราดแกงบ้านเรา โอเค เด็กเข้าไปแล้วเราก็เข้าไป อันนี้อย่าลืมเราโหลดแอปก่อนนะ โอเค อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ ตรงนี้มันถ่ายรูปได้ปะเนี่ย มันเป็นบ้านเอียงไงที่เราเคยไปที่ฟินแลนด์แล้วทีหนึ่งวะ
อ๋อ
มันทำให้เรางงๆ อันนี้ไงที่ปวดหัว
ได้
รู้สึกว่าแบบมีแรงโน้มถ่วง
ได้เปล่า
รู้สึกว่ามันต้านแรงโน้มถ่วงไง โอ้โหทำตลกอย่างเงี้ยน้องทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
น้องทำอะไรอ่ะ มันรู้สึกว่าตัวเราหนักว่า เอาภูมิยังไงภูมิจะอ้วก อย่าดมไหมลูก
ไม่ต้องเอาออกนี้มันมึนหัว
ป้ายาดมในกระเป๋ามี ในกระเป๋ามียาดม
มึนหัว
เอาไปห้องอื่นเอาไปห้องอื่น เออมามีก็
ห้องต่อไปนะ
นี่ไปมามีก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ป้าไปห้องต่อไปเลย ไปห้องอื่นไปห้องอื่น
เอาละ
โอ้ยจะแย่ไปเป็นลม
จบยังเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว สภาพ เอายาดมหน่อยไหมอันนี้อันที่3 Hall of Following Face เขาจะมองเราใช่ป่ะ เราจะเดินไปทางไหนเขาก็จะมองเรา เราเดินไปทางไหนเขาก็มองเรา เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วคุณลุงคนนี้คือใครอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ เขามีหลายคนเลยอ่ะ ฮะ อ๋อ คนไหนคือไอน์สไตน์ เออ อาจจะใช่ก็ได้ เนี่ยขนาดข้างบนเขายังมองเราเลยอ่ะ ไปห้องต่อไป 4 MS Room นี่เหรอ Look through the window มองผ่าน window ก่อน The room look normal walk inside you will be surprised เอ้ย อ๋อ ตัวจะใหญ่ขึ้นเหรอ
ภูมิเดินมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้แกมาแล้วตัวมาเริ่มเลย
เฮ้ย
ออกอีกประตูหนึ่ง
อ้าว ตัวเล็กเฉย ตัวเล็กเฉยเลย แค่นี้เลยอ่ะ
Please don't move past the yellow line inside the room. Otherwise the illusion
เอาวิ่งเอาอีกทีนะ
From the outside of the room, you can look through the window, the room looks amazingly normal.
แล้วแถวนี้แหละ
อ่ะ อีกห้องหนึ่ง
กลไกโดยที่ไม่ต้องใช้กลไกใช่ไหม
หมุนไปหมุนมา
เออ
เฮ้ยทำได้ยังไง เออทำไมอันนั้นลอยได้อ่ะ
อ๋อคืออยู่ที่เดิมแค่หมุนมันเลยรู้สึกว่าอย่างเงี้ย
มันเหมือนที่ร้านตัดผมที่เขาทำ
เออเออ
อ๋อเขาบอกว่าให้หามุมที่มันแบบกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบบล็อกแบบนี้อ่ะใช่ไหม มันจะมีมุมที่มันหันแล้วกลายเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะเนี่ยก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมเขาให้เอาโทรศัพท์อะส่องอันนี้เราดูเหมือนเป็นเชสถูกป่ะ แต่พอเรายืน ตรงนี้กลายเป็นเงาคน เหมือนเด็กมันลอยได้อย่างเงี้ยเหรอเออทำไมอ่ะเดี๋ยวนะนี่ไงภูมิดูในนี้ดิดูในกล้องดิลอยอยู่เพราะว่าเก้าอี้มันไม่มีขา ทำไมนั่งอื้อกันใหญ่เลย อุ๊ย ดูสมจริงมาก แค่หาสีสีก็เจอก็ได้ หรือถ้าจะ challenge หน่อยก็คือต้องไล่จากเหลืองเขียวฟ้าแดง เอเวอเรสประมาณ 60-90 นาที เอาไง เหลืองเขียวฟ้าแดงไหม ตอนนี้ฝนตกโปรยปลาย แล้วน้องก็คือไม่รอ
ภูเก็ต
ภูเก็ต อยู่กับที่ก่อน มามีอยู่ข้างล่างอยู่ภูเก็ตอยู่ข้างบนใช่ไหม แย่แล้ว ภูเก็ตอยู่เฉยๆ เจอเสาสีเหลืองแล้วหนึ่งใช่ไหม
มันกินมันรอดเนี่ย
ทางหมารอด
ภูเก็ตกลับมา
ภูเก็ตถึงว่าล่ะภูเก็ตนี้พร้อมจะแหกกฎพร้อมจะโกงตลอดมุดไปแล้วภูเก็ตต้องไปสีเหลืองให้ได้ก่อน นี่ไง ต้องไปทางนี้
เอ็งเดินเอ็งไปได้ไงอ่ะเนี่ยถึงว่า ไปได้ง่ายเหลือเกิน <laughs> ผมมุดกันกระนั่นเลย
เหลืองก็เข้าไม่ได้ แดงก็เข้าไม่ได้ เหลือฟ้า
ตานแล้วทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยได้สักที This is the blue corner โอ้ย ใครมาวานากะนะ ลองมาเล่นดู หอบ ไปแดงก่อนเนาะ ทีแรกกลัวว่าถ้าน้องไปคนเดียวเนี่ย น้องจะร้องไห้ตายเลย This is the red corner
อันนี้โอเคไม่โกงไม่โกง
เออมาแบบไม่โกง ตอนนี้ เราเก็บมุมขวาสองมุมไปแล้ว แล้วเหลือเหลืองกับเขียว โอ้เฮียวิเคราะห์เสร็จอีกแล้วอะอะไร โกงอีกแล้วเออในที่สุด เราก็ถึงแล้ว Yellow corner ตอนนี้เหลือมุมเขียว เก็บมุมเขียวเสร็จก็กลับบ้านได้ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นนะหน้าร้อนประเทศไทยนี่จุกแลเปียกไปแล้ว
ภูเก็ตอันนี้คือทาง
ก็คืออันนี้
ใช่
โกง ก็มันเปิดอ่ะ
ไม่เขาบอกงี้ไง using เท่ากับ
ไปได้
creating เห็นไหม
ไปได้ใช่ป่ะ
ไปได้
<laughs>
cheating ไม่ได้เพราะนี่คือโกง
อ๋อเท่ากับ cheating อ๋อ using เนี่ยเท่ากับ cheating เอาใหม่พี่ตูนเอาใหม่คัด1 2 3 4ให้มันถูกกฎกติกาถึงแม้จะไม่มีใครเห็นเราก็รู้อยู่แก่ใจเวลาเราเล่นน่ะ โปเกตไปไหนแกโปเกต อะไรแก เออให้มันหลงไป
ภูเก็ตมาดิ
เราไปมาแล้วทางเนี้ย
เราต้องออกทางนี้ป่ะ
นี่เราเดินกลับมาทางเดิมนะภูมิ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้
ภูมิ ตันโอ้
กลับมาทางเดิม
ทางเดิมของแท้
ตัดออกเมื่อกี้ไม่ได้ทำ
ไม่ทันแล้วพี่ตูนตัดใจอย่าตัดออก เราตามผู้ชายเสื้อม่วง เราแอบดูเขาอันนี้เขาเรียกว่าช่างสังเกต ไม่ใช่การโกง อย่างเงี้ยถูกต้องที่แท้ถูก โย yes green corner คอนเทนต์เราครบแล้วนะ ทางออกแล้วใช่ไหม นี่คือทางออกเหรอ เราพูดกี่เป็นไรร้องไห้เพราะอะไรกลัวคนหาไม่เจอ
ออกมาไม่เจอใคร
ก็แน่ละสิ
แล้วก็เดินนำอีกเนี่ยเราไปถูกเหรอ
เนี่ยโอ้โห แล้วแถวเนี้ยมีเด็กร้องไห้ตั้งเยอะแยะเห็นไหมเนี่ย น้องก็เห็น ถึงแล้ว Lavender Farm อดถ่ายรูปจ้ะเด็กไม่อินมากับพวกผู้ชายนะเบื่อ
เล่นอันนี้ก่อน
ได้ไปแล้วไง
ดูแบบ ดูยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะ New World Supermarket เติมของละโค้กหมด
เดี๋ยวมันถูก
ซื้อลอตเตอรี่
<laughs> นี่ไง4
โห
million
มีคนถูกเหรอ
this Saturday เสาร์นี้
ลุยเสาร์นี้4 ล้านถ้าเราถูกนี่
ต้องซื้อกี่บาท
อยู่ที่นี่ยาวเลยนะ
<laughs> แต่มันไม่ได้เป็นน้ำนะมันเป็นสับปะรดอันนี้นะ
ใช่มันตัดสับปะรดให้กิน
ใช่
แล้วทำไงเอ้ยเราจะเอามาใส่นี้ทำไมอันนี้ยังอยู่ข้างล่าง อ๋ออย่าวางนี้นะ
อ่า เบอร์ 2
อ๋อ
ใส่เข้าไปแล้วนี่
สองก็ผ่านแล้วไงสามแล้ว
อ่ะ ปิด 3เออ
โอ้ยระวัง
เฮ้ย
เอออย่าบัง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันสะท้อนอ่ะ
โคตรเท่
โอ้หั่นด้วย หั่นได้ด้วย
เออ ภูกิจหลบไปไหนมันสะท้อนหน้าภูกิจ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเก๋
ดูดิ
โอ้ยอยากมีที่เมืองไทยเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ my god
แต่สับปะรดต้องเลือกเท่ากันทุกลูก
ลูก
โอ้ my god
ไม่ต้องเท่า
ไหม
พอลูกขนาดไหนก็หั่นเหลือแค่นี้หมด
โอ้โห
ปิด
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ดูดีอ่ะ
กินไม่เป็น ภูมิพิซซ่าทำกินเองเอาไปอบ
ไม่ต้องน้องหยิบไปอันหนึ่งแล้วไม่ต้อง
หยิบอะไรไป
ระวังระวัง
โหอาหารที่นี่เยอะแยะไปหมดเลย ฮะ
เต็มรถหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่ทันอะไรเต็มไปหมดละ
โอ้ยขวดเล็กก็พอแพ้
รอ
โอ้ดูขวดใหญ่ดิเดี๋ยวเสียหมดแค่นั้นเลยเขาคั้นไว้แล้วเหรอ
เอา เอาของเก่าเหรอ
อ๋อ อ๋อก็มาเรื่อยๆ
อ๋อ ชิมก่อนได้ไหมว่าอร่อยเปล่า
เอ้ยน่าเกลียด
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอ
เขาคิดตามแล้วขวดเต็มเลยไปชิมอยู่ก็กินเกินขวดดิ เรานี่นะ
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่อ๋อพอจบ ก็คือไม่ต้องกอดไม่ต้องเลือกส้มมาเรื่อยๆเป็นไง
ได้อยู่แต่เปรี้ยวๆนะไม่ค่อยหวาน
ขวดเล็กพอแล้ว ขวดเล็กพอแล้ว
เปรี้ยวไป
เนื้อนิวซีแลนด์เหรอ
เนื้อนิวซีแลนด์
ต้องลอง
ต้องลองต้องทำสเต็กด้วยป่ะหรือเดี๋ยวจะไม่รอด
ก็ทำก็ได้เพราะกูมันกินสเต็กอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย ต้องเอาอะไรที่เขาหมักๆแล้วอะ <laughs> เราอย่าหมักเองเยอะ ไปชมวิวกัน อุ๊ยหนาวเหมือนกันนะเนี่ย
ลมแรง
ลมแล้ว
อากาศ20 วิ่งดีๆเบรกไม่ทันลงเขามา
เดี๋ยวภูกิจลงเขาไปโอ้โห
โอ้กระโดดลง
ยิ้มกันทุกคนเลยนะโอ้ยดูดิสวยสวยตาแตก โอ้โหตรงนี้ต้องถ่ายจุดนี้ไฮไลท์ ไฮไลท์มากๆ เด็กเกรียน 2024
ถ้าเองตกลงไปนี่คือตาย ไม่ตาย
เลี้ยงไม่โต
นี่ครั้งแรกของเราที่ดูมี
นี่ใช่
ครบๆหน่อย
นี่ครั้ง
อันนั้นเรานอนในป่าไปทีนะ
นี่ campsite ครั้งแรกของเราจริงๆ
ให้มีพูดไป
หลังจากที่วันแรกเราหลบหนีด้วยการไปพักโรงแรม
แล้วคืนที่สองก็แคมป์ไซต์ที่ไม่มีอะไรเลย
คืนที่สองใช่ที่มีแต่ดูดาวจำได้ไหมอันนี้เขามีที่ตากผ้าจริงจัง แล้วก็คืนที่สามก็คือเมื่อวาน ใช่ปะ ก็คือแอบหนีเข้าโรงแรมเพราะว่าไม่มีแบตแล้วโทรศัพท์และคืนนี้ก็คือ
ใช่
campsite ของแท้
ชุลมุนมากเลย
คือต้องบอกก่อนว่า มัน campsite แบบนี่ขนาดอย่างนี้ยังแบบเต็มกันทั้งนั้นเลยนะใช่ป่ะ
ใช่
เออ campsite คือแบบ เต็มเยอะอะถึงว่าเขาถึงต้องจองกันก่อนไม่งั้นนะมั่ว มั่วอยู่ๆมา
เขาไม่นอนในบ้านกันเขาก็นอนกันตามนี้
จอด ใช่ รถบ้านเยอะมากจริงถ่ายแบบเรียวๆ การเตรียมความพร้อมก็แบบ
เขามากันกี่วันเนี่ยเวลาอยู่กันทีเนี่ย
เรียวๆถ้าเขากางกันจริงจังขนาดนี้ก็ต้องอยู่หลายวันนะเนาะ ในที่สุด เราก็ประสบความสำเร็จแล้ว กับการ ใช้ รถบ้านอันนี้ตอนนี้ป้ากำลังหา
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เปล่า
ที่ชาร์จ
โอ้
เออผมก็ว่าอยู่ไม่เห็น
แหม
มาแล้วดูว่าชาหรือเปล่า
ไปดูดิว่าเข้าไหมรู้ยังไงว่าชาร์จได้แล้ว
เปิดแล้ว
<gasps> ได้แล้ว Morning ครับ วันนี้เราย้ายที่พัก มาอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปแวะจุดชมวิวถ่ายรูปกัน ตอนนี้เรามาแวะจุดชมวิวดูสามพ่อลูกถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราลงไป ถ่ายรูปด้วย สวยจริงๆ สวยจริงๆ เห็นไหม โอ้โคตรเท่เอาปลาขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
ได้แต่มีไม่ได้
เออมีไม่กล้าขึ้นหรอก อันนี้แวะกินข้าวก่อน เอาพายคาเฟ่
เที่ยงหรือเปล่า
เอาพายคาเฟ่
กินข้าวกันกี่โมง
ทำไมดูไม่พลุกพล่าน ตอนนี้แดดแรงมากเลยวันนี้ทุกคนเอาพาย เซ็นเตอร์คาเฟ่ ไป มีอะไรกิน ใช่ไหมน่าจะมีเยอะนะ มีพิซซ่า กินเปล่า นี่มีอาหารไปเลี้ยงอัปปาก้าด้วย
โอ้พิซซ่ามาการิต้า
พิซซ่า มีแซนด์วิชโอ้น้องหิวแล้วใช่ไหม โอเคโอเคอ่ะลองชิม
แล้วเขามาราดซอสอะไรมาใส่มาการิต้า
เบซิลไง ได้ไหม ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวถ่ายไม่ทันเลยใช่ป่ะ ไปให้อาหารอัปปาก้าอุ้ยมีหลายตัวไม่ได้มีแค่ตัวเดียวกลัวอีกเด็กกลัวเอาวางอย่างนี้ได้ไหมแม่จะกินไหม นี่ไงนี่นี่นี่ โอ้ยมันฉลาด เห็นไหมเห็นไหม เออ หรือเฮียใส่ในมือปะล่ะ เฮียกล้าให้ในมือไหมล่ะมันก็ไม่กล้ากินในมือเหรอ มันต้องได้กินก่อน ไม่เอามือเหม็นไหมเนี่ย
อันนี้มันเอา
โอ้ยน่ารัก เออเอาหล่นมือ วิวค่ะทุกคนเรามาถึงแล้ว Lake Te Anau อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้เรามา บุ๊กเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันก็คือวันนี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสจริงๆมามี plan ว่าจะไปขึ้นอีกที่หนึ่งแต่เราไม่รู้ว่า อากาศจะดีแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยลองจัดที่นี่ดู ยังไม่เคยเห็นใครมารีวิวด้วยนะ ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะไปขึ้นฮอที่ฟอกกาเซียกัน แต่เรามาขึ้นที่นี่เฉย ราคาแพงมาก มือสั่น เฮียบอกว่าไม่ต้อง เที่ยวอะไรอีกแล้ว ตังค์หมด
900 บาท
คนละ945ไม่ใช่แค่900ธรรมดา945 ดอลลาร์นะ คูณ20
เด็กก็ไม่มีเว้นเลย
เด็กก็ไม่เว้นที่เราจะไปคือที่นี่ค่ะ อันถูกเราไม่ไปด้วยนะ ฉันจะไปอันแพงที่เห็นรีวิวส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเหมือนขึ้นไปแค่แบบ ไม่จริงจัง20 นาทีพออะไรอย่างเงี้ย แต่เราคือแบบ จริงจัง ไหนๆก็ขึ้นแล้วป้าบอก
อันนี้อะไร 2 ชั่วโมงเหรอ
ชั่วโมงเดียวพอแล้วลูก
ชั่วโมงเดียว
ป้าถูกหวยก็เลยไปได้
ก็แย่แล้ว
มาทีประสบการณ์ซื้อไปลูกเดี๋ยวพ่อไปหาตังค์ใช้หนี้เขาเอา
<laughs> ที่ airport ก่อนนะ เอ้ย ซื้อประสบการณ์อีกแล้ว ซื้อประสบการณ์มาตลอดทางเลย ถึงแล้วทุกคน เป็นไง ตื่นเต้นไหม ครั้งแรกเครียด เฮียเห็นราคาแล้วเฮียเครียดมากเลยตอนนี้ เฮียบอกว่าเราเหลือเงินอยู่กี่บาท ไปขี้เหรอ
ล็อกประตูได้ไหมเนี่ย
อุ้ย เครียดจนปวดอึเลย เพราะว่าแพงจัด นี่ ตอนนี้เรากำลังรอเขาอยู่ เมื่อกี้เขาอธิบาย เกี่ยวกับ กฎระเบียบเรียบร้อยแล้วภูกิจฟังเข้าใจไหม ไหนกฎระเบียบก็คืออะไรบ้าง นี่ห้ามใช้ไม้เซลฟี่นะ อยู่นะ
ก็คือเวลาลงเนี่ยให้จะมองข้างหน้าข้างหลังอันตราย
ข้างหน้าใช่ข้างหลังมันร้อน แล้วก็มีใบพัด
แล้วอันนี้ก็อย่าไปเดินเดินที่สูงสูงเดี๋ยวดูใบพัดโดนหัว
ก็คือระวังอย่าออกไปแบบ
นอกรัศมี
นอก เดี๋ยวมันจะโดนใบพัด หมุนหัว
แล้วนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าของมัน
ปิวก็ปล่อยมันไปอย่าไปเก็บ
ปลิว อย่าไป วิ่งตามเก็บมัน เดี๋ยวไปวิ่งไปวิ่งมาไปชนใบพัดอีกอะไรอย่างนี้ อันตราย
อันเนี้ยห้ามเปิดปิดประตู
อันนี้ใช่ห้ามเปิดปิดประตู
แต่เวลาล็อกก็คือดึงมาอย่างนี้เสร็จล็อกนี้เสร็จแล้วก็ดึงของนี้เหรอ
ใช่เสียบเวลาดึงก็คือให้ดึง ดึงขึ้นมาก็เหมือน
อ๋อเหมือนเครื่องบิน
คาดเข็มขัดปกติใช่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เขาจะมีหูฟังให้เราใส่
หูฟังจะคุยกันได้เหรอ
ใช่ก็คือเพราะว่ามันคงจะเสียงดังอ่ะ
อ๋อ
ก็คือคุยกันผ่านอันเนี้ยก็จะมีไมโครโฟน
อ๋อ
สมมติว่าถ้าเราไม่ได้ยินเราก็ต้องบอกเขา
บอกเขา เราจะรู้เรื่องเหรอพี่ภูมิแม่งพูดเก่งใช่
เออภูมิมันเราเสียตังค์ไปเยอะเรามันก็ต้องเก่งแล้วแหละ ไม่เป็นไรเรามี translator เป็นเฮียภูมิไง ตอนนี้ พวกเรากำลังจะไปขึ้นฮอกันแล้ว อ้าว ตาดา Thank you. บ๊ายบายนะ แล้วนะ เป็นไง ไม่ต้องปีนละเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาเลย ไม่ต้องปีนเขา ดีงาม แต่เมื่อกี้ตอนนั่งอยู่บนฮอร้อนไปนิดนึง โอ้ยภูกิจยืนตรงนั้นก่อนถ่ายรูป สุดยอดมากๆ ทุกคน ต้องลองมานะ เปิดประสบการณ์ใหม่ ตอนนี้เขาเรียกแล้วเขา land แป๊บเดียว เราได้รูปไหมก็ไม่รู้ ยังไม่ได้รูปกับเฮลิคอปเตอร์เลย